ช่างใหม่เมื่อกี้รู้สึกว่าเพิ่งเช็คระยะมา หนึ่งพัน โลแรกเลยเนาะอ่ะเพิ่งทำมาเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนเนาะ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับผม
เปิดให้เลย
อ่ะยังยังกินไม่ได้นะครับ
อ้าวกินไม่ได้อ้าว เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนเนาะ
ขออนุญาตถอดแมสนะครับผม
โอเค ก่อนอื่นก็
ขอสวัสดีครับผัม
สวัสดีคร บชาว Honda Bigwing Chiangmai ทุกท่านนะฮะอ่าดื่มดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน จะได้ชื่นใจชื่นใจ เป็นไงรสชาติชื่นใจไหม
สดชื่นเย็นชื่นใจครับ
เย็นเจี๊ยบนะเพราะว่าเรามีแบรนด์เป็นของตัวเองนี่ปิ้ง Honda Bigwing Chiangmai นะครับแล้วก็มีโลโก้สวยๆนี่ มีแบรนด์ของตัวเองและก็ลูกค้าที่มาซื้อรถหรือว่ามา service นะครับสามารถไปเปิดในตู้น้ำดื่มได้เลยนะเรามีมุมกาแฟด้วยมีอะไรด้วยนะครับก็
ครับ
รองรับลูกค้านะครับ
ใช่ผม
โอเคช่างใหม่ครับก็ วันนี้ที่เช็คพันโลไปเนี่ยเราเช็คอะไรบ้างฮะอันดับแรก
เช็คพันโลเหรอครับ
อันดับแรกที่ลูกค้าเข้ามาเลย
อันดับแรกที่ลูกค้าเข้ามาเดี๋ยว
ครับ
อ่าพันโลแรกสำคัญยังไงอ่ะ
ความสำคัญของพันโลแรก ก็คือ
ทำไมต้องเข้ามาเช็คอ่ะ
อ่าเพราะว่าพันโลแรกนี่มันสำคัญตรงที่ว่าเนาะมันเป็นระยะ run-in
ครับ
นะครับพันกิโลแรกความสึกหรอของมันเนี่ย จะมีค่อนข้างสูงเลยตอนแรกเลยนะก็มีเศษเหล็กบ้างมีอะไรบ้างนะครับก็ตั้งแต่การประกอบเนาะ
ใช่ ครับ ครับ ในการผลิตประกอบผลิตตั้งแต่ขั้นตอนแรก
อ่า ใช่ ก็เลยต้องมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เนาะพันโลแรกเลย
ครับ
เนาะอ่ะแล้วช่างใหม่น้ำมันเครื่องของเราเนี่ย ของ Honda เนี่ยที่เรามีตอนนี้มันมีกี่เกรดครับ
ตอนนี้เรามีอยู่สามเกรดนะครับ
สามเกรดเนาะ
ครับ
ตัวแรกคือ
ก็จะมี semi synthetic นะครับอ่า
semi อ่า แล้วก็ fully
fully synthetic
อ่าแล้วก็มี
ก็ จีโฟร์
จีโฟร์นะครับ
จี โฟร์นี่ก็ synthetic เหมือนกันนะครับ
ซึ่งความแตกต่างก็คือตัวสองตัวนี้มันสิบ สามสิบเหมือนกันนะครับสิบ สิบ ดับเบิลยู สามสิบนะคือความอ่าค่าของน้ำมันเครื่องแต่ตัวนี้
ครับ
จี โฟร์ เนี่ยมันจะน้อยกว่าเขา
ศูนย์ ดับเบิลยูสามสิบ
สูง ดับเบิลยู สามสิบ ก็คือเวลาที่เครื่องยนต์มันเย็นเนี่ยตัวนี้สามารถ อ่าทำให้เครื่องยนต์มันร้อนเร็วขึ้น
ครับ
เพราะว่าน้ำมันมันเหลวขึ้นแค่นั้นเอง
ถึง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 อุณหภูมิทำงานเร็วขึ้นครับผม
ใช่ครับ โอเคขั้นตอนแรกก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน
ครับในการเช็คระยะพันโลนะครับ
ครับ
ก็จะมีน้ำมันเครื่อง กรองเครื่องนะครับแล้วก็แหวน
อ่าแล้วก็ แหวนรองน็อตไฮ
แหวนรองโบนน็อต
อ่า
โบนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเช็คอ่า
เช็คโซ่ นะครับความตึงโซ่นะครับอยู่ที่สามสิบห้ามิลนะครับของรุ่นนี้ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์
ครับ
ตัวปี สองพันสิบเก้า อยู่ที่สามสิบห้ามิลถ้าเป็นตัวเก่านะครับจะอยู่ที่
ครับ
สี่สิบ มิลนะครับครับผมค่ามาตรฐานตามค่ามาตรฐาน
ครับ
โซ่เสร็จ ไปลมยางนะครับหน้าหลัง
pressure เนาะแรงดันมันแรงดันมัน
ใช่ครับแรงดันลมยางครับหน้าหลัง แรงดันลมยางหน้าหลังค่ามาตรฐานจะติดที่อยู่ที่บังโซ่นะครับสามารถเราสามารถเช็คดูได้เองครับ ล้อหน้า
สำหรับรุ่นที่เช็คไปเป็นรุ่นปีใหม่
ใช่ครับปีสองพันสิบเก้า
เป็นล้อหน้าสิบเก้านิ้วเนาะ
ครับ
ครับ
ล้อหน้าสิบเก้านิ้วใช้แรงดัน ที่ ยี่สิบเก้า ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ
ครับ
ก็ล้อหลังใช้แรงดันที่อ่าสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดอ่า
ปอนด์ต่อตารางนิ้วครับผมสำหรับการขี่คนเดียวและสองคน
ครับ ครับซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยมันอาจจะค่าแตกต่างกันสำหรับพวกรีบงรีเบลว่า ค่ามาตรฐานตามนั้นที่อยู่บังโซ่เลย
ครับผม
อ่าเราไปลองดูนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเช็คระยะฟรี
ก็มีระยะฟรีระยะฟรีคันเร่งนะครับระยะฟรีคันเร่งค่ามาตรฐานอยู่ที่ สองถึงหก มิลนะครับระยะฟรีคลัตช์อยู่ที่
สิบถึงยี่สิบ
สิบถึงยี่สิบ มิลนะครับ
อ่า ขั้นตอนต่อไปก็คือเช็คระบบไฟต่างๆว่ามันใช้งานได้ปกติไหมไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรก
ครับผม
นะครับก็เช็คตามขั้นตอนนั้นนะครับซึ่งลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เองก็ได้นะที่ตามคู่มือกำหนดเลยนะครับ
ครับ
ครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังมีข้อสงสัยอยู่เกี่ยวกับการเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่ เบอร์นะฮะศูนย์ ห้า สามครับ สอง ศูนย์ หก เจ็ด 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 ต่อ หนึ่งศูนย์สอง หรือ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ อ่าหรือติดต่อทางช่องทางนะครับ
เฟซบุ๊กครับ
อ่าแฟนเพจ Facebook นะครับหรือว่า LINE แอดของเรา
ครับ
นะครับที่มีอยู่นะฮะก็หรือก็โทรสอบถามได้เลยนะฮะกับฝ่ายขายนะครับก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้าว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ
ครับผม
เนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมกับช่างใหม่ก็ต้องขออนุญาต
ลากันไปก่อน
ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลค่อยว่ากันอีกทีว่ามันจะมีขั้นตอนการตรวจเช็คแบบไหนบ้างนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับผมวันนี้นะครับขออนุญาตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ